สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับนนท์นะครับ พีวัน อุดรธานีนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการอัปเดตเครื่องเสียงของรถท่านผู้ชมเองให้มีมิติเสียงที่ดีขึ้นจากลำโพงเดิมจากโรงงานหรือว่าจาก ศูนย์รถที่ออกมานะครับ สำหรับนนท์นะฮะก็มีตัวเลือกให้ท่านผู้ชมนะครับในการตัดสินใจในการซื้อลำโพงหรือเปลี่ยนลำโพงนะครับ ก็สำหรับตัวที่นนท์แนะนำนะฮะตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นของแบรนด์โซนี่นะครับเป็นลำโพงขนาดไซส์ 6x9 นิ้วนะครับแกนร่วมตัวนี้ชื่อรุ่นนะครับ XS-FB 6930 นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะลำโพงไซส์ 6x9 ก็เหมาะกับรถยกตัวอย่างนะครับที่เป็นรถเก๋งรุ่น ปีก่อนๆหรือปีเก่าๆที่เป็นคอนโซลด้านหลังนะฮะที่ต้องใส่ 6x9 อันนี้ก็เหมาะสมนะฮะรวมไปถึงตัวรถกระบะ ที่เป็นรุ่นใหม่อย่างยกตัวอย่างนะครับพวก Nissan Navara NP 300 หรือว่า All New D-Max นะฮะที่เป็นลำโพงคู่หน้าที่เป็น ไซส์ 6x9 นะฮะตัวนี้ก็เหมาะสมในการติดตั้งหรือว่าเปลี่ยนลำโพงนะครับสำหรับสเปคตัวลำโพงหรือว่าตัวสินค้าดอกลำโพงรวมไปถึง แนวเสียงของตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงเพื่อการตัดสินใจของท่านผู้ชมในการซื้อลำโพง ติดรถยนต์นะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว วัตต์กันก่อนนะฮะตัวนี้วัตต์ของ Sony 6x9 นะครับตัวนี้ Peak Power อยู่ที่450 วัตต์นะครับ ส่วน RMS นะครับอยู่ที่60 วัตต์นะครับเป็นแกนร่วมแบบ3ทางนะครับขนาด 6x9 นิ้วนะครับ12x24 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับในส่วนตัวดอกลำโพงเองนะครับ มาดูส่วนตัวดอกลำโพงนะก็จะเป็น 6x9 แกนร่วมนะครับมีเสียงมิดเบสนะฮะเสียงกลางเสียงแหลมเป็น3ทางนะครับในตัวเดียวกันนะครับ ดีไซน์ด้านหน้านะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะครับส่วนตัวดีไซน์ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะ เป็นโครงแม่เหล็กเหล็กปั๊มนะครับสีดำเงา แล้วก็ตัวแม่เหล็กของตัว ลำโพงนะครับนี้ สำหรับตัวนี้ก็จะมีตัวฝาครอบตะแกรงของตัวหน้าดอกของตัว 6x9 นะครับตัวนี้มาให้ก็จะเป็นของแบรนด์โซนี่เลยนะครับ ตัวนี้อย่างนี้นะครับ ก็สวยงามครับผม สำหรับแนวเสียงนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยนะครับว่าแนวเสียงจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
Lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการอัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์หรือว่าจะเปลี่ยน ลำโพงภายในรถนะครับ ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาแบรนด์ไหนดี ยี่ห้อไหนดีก็แนะนำเลยนะครับ ก็เป็นของยี่ห้อโซนี่ 6x9 แกนร่วมรุ่นนี้เลยนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามไปที่ P1 สาขาอุดรธานีนะครับ เบอร์โทร 0986019639 เว็บไซต์นะครับ www.carpromarket.com นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ